จ้าเอ๋ <laughs> หิวแล้วเหรอ หิวข้าวแล้วเหรอ ฮะ โอ้ย หิวแล้วแม่ แม่ไปทำข้าวให้พี่ๆเขาอยู่ลูก พี่ๆน้องๆเขาอยู่ ให้พี่หมาตัวเล็ก พี่หมาตัวเล็กได้นอนหลับแล้วลูก สงสารจังเลย หมาตัวเล็กนะคะ เดี๋ยวแม่เกียงจะให้ดูนะคะ หมาตัวเล็กนะคะ นอนหลับนะคะ ใส่เสื้อตรงนี้ไม่เย็นนะคะ ตรงนี้อุ่นนะ แล้วก็มีบ้านตรงนี้ด้วยนะคะ ทาวน์โฮมของเขาด้วยนะคะ แล้วแต่เขาจะเลือกนอนนะคะ จะเลือกนอนทาวน์โฮมหรือว่าจะนอนตรงเบาะนะคะ ตรงเบาะนี้ก็อุ่นนะคะนี่ เขาวันนี้เขาไม่ร้องเลยนะคะ แม่เกียงทาน้ำมันพิมพิลาให้เขานะคะ ทาที่คอและที่ท้องให้เขานะคะ รู้สึกเขาดีขึ้น วันนี้แม่เกียงป้อนข้าวไปเกือบ2กระป๋องแล้วนะคะ มีไม่อ้วกไม่ร้องเลยนะคะ น่าสงสารมากๆเลย นี่ค่ะ หลับนะคะ ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้อุ่นนะคะ ในห้องนี้อุ่น เบาะนี้อุ่นนะคะ นี่ แม่เกียงปูผ้าแผ่นซับในห้องตลอดเลยนะคะ แต่ว่าน้องเขี่ยออกแล้วน้องก็มานอนที่เบาะนะคะ หลับเขาไม่ได้หลับมานานแล้วนะคะ มีครั้งนี้เขาได้หลับนะคะ เขาคงสบายตัวนะคะ แม่เกียงใช้น้ำมันพิมพิลานี่แหละทาท้องให้เขานะคะ น่าจะดีขึ้นนะคะ กินข้าวได้เยอะด้วยนะคะ รอดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าน้องจะเป็นยังไง ผลตอบรับกับน้ำมันพิมพิลาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ รอดูนะคะ หนึ่งชีวิตที่น่าสงสารมากๆเลยนะคะ เขาทรมานมานานนะคะ มีวันนี้นะคะ ที่เขาได้นอนนะคะ วันนี้เขาได้นอนได้หลับเต็มที่นะคะ <laughs> แม่มาแล้ว แม่มาแล้วเดี๋ยวหม่ำข้าวกันนะ เดี๋ยวได้หม่ำข้าวกันนะ แม่ไปถ่ายพี่ตัวเล็กให้ FC ได้ดูกันลูก พี่ตัวเล็กเขานอนสบายเลย โอ้ยลืมถ่ายพ่อใหญ่ให้ดู พ่อใหญ่นอนในกรงนะคะ พ่อใหญ่นอนในกรงส่วน สองหนุ่ม แตงร้านกับฟักทองนอนด้วยกันนะคะ เพราะว่า กลางคืนชอบเกเรกัน ก็เลยเอาพ่อใหญ่แยกไปอยู่ในกรงนะคะ ในกรงก็มีเบาะนะ แล้วข้างนอกก็มีเบาะให้เขานอนอุ่นๆกันนะคะ แล้วก็ปังๆข้าวหลามก็มีเบาะนอนกันทุกคนเลยนะคะ อากาศเย็นๆ ช่วงนี้อากาศเย็นอากาศหนาวลมแรงนะคะ ที่บ้านแม่เกียงนะ ลมแรงนะคะ พี่เสกก็นอนกับแม่อุ่นๆทุกวันเลย ใช่ไหมครับลูก ใช่ไหมครับ นอนกับแม่อุ่นๆทุกวันเลยเหรอ หิวข้าวแล้วใช่ไหม หิวข้าวแล้วเนาะ เดี๋ยวเรากินข้าวกัน กินข้าวกันนะคนเก่งนะมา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  <laughs> ทำมือด้วยไม่ได้งำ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  บีบมือทีไรก็เป็นอย่างนี้ทุกที เขานอนตรงนี้เขาอุ่นมากเลยนะคะเนี่ย <laughs> นอนเปโยกนะคะคุณตาหมอแล้วคุณยายซื้อไว้ให้นะคะ คุณตาหมอกับคุณยายซื้ออะไรมาเยอะแยะเลยนะคะของวันคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้ดูกันนะคะใกล้ถึงวันคริสต์มาสละ คุณตากับคุณยายหมอซื้อของมาเยอะแยะเลยเดี๋ยวไว้ถ่ายคลิปให้ดูนะคะว่าซื้ออะไรมาบ้างนะคะส่งมาเยอะเลยนะคะ พี่เสร็จหม่ำข้าวก่อนรอแม่นานแล้ว รอแม่นานแล้ว <laughs> จะหม่ำหม่ำหม่ำลูกหม่ำหม่ำนะ รอแม่นานแล้วเนอะ แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ฝากอุดหนุนสินค้าพิเศษด้วยนะครับ มีสบู่และน้ำมันพิมพิลาครับ อุดหนุนได้นะครับตอนนี้ตลาดเงียบมากเลย <laughs> ตอนนี้ลูกค้าเงียบมากเลยตอนนี้ หลายวันแล้วไม่ได้แพ็คของเลยลูกค้าเงียบจังเลย มีน้อยมากเลย อุดหนุนพิเศษด้วยนะครับสนับสนุนสินค้าด้วยนะครับ ทักมาที่ ID Line นะคะ KT 2.5 หรือโทร 0808023039 นะคะ มีสบู่และน้ำมันพิมพิลานะคะน้ำมันดีมากๆเลยนะคะ อุดหนุนด้วยนะครับผมขอบคุณครับพี่ติดตามหม่ำข้าวก่อนครับ สวัสดีครับ